โทรมาทำบุญอาจารย์โทรมาตามนี้เด้อตามมาสิบสองล้านมาด้วยเบิ่งดู สิบสองล้าน ลูกละ คันได้สิบสองล้านเพิ่นได้ทำบุญจังล้านอยู่โอเคตัวล้านหนึง
จับอีกก็ได้เออไปพูดรถไปยังหรอกไปเลย <laughs> ติดเลย
เนาะได้มีเวลาพอเจเด้อ
ผมดับดูอยู่แล้ว
เอาไปได้สิบสองล้านจิกมาเบิ่งลูกมึงดูไปได้สิบสองล้านจิกมาเอาดิเจ โตกลับเจหกเจ็ดหนึ่งมันออกหนึ่งเจ็ดบ่หันบัดนี้เจ็ดหนึ่งเอาดึงเอา
หกเจ็ดหนึ่งเด้อนะครับ ไก่น้อยกิกให้หกเจ็ดหนึ่งนะครับ
หกเจ็ดหนึ่ง อาจารย์นี่จะใบละ
แล้วไปเดี๋ยว
ไก่น้อยกิกให้หกเจ็ดหนึ่งนะครับก็ใส่วิจารณญาณเอาเด้อท่านผู้ชม
เจ็ดหนึ่งนี่ใบเดียว ใบเดียวใบเดียวใบอื่นบ่มีสิเดียวมี
เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับไม่ได้สนับสนุนให้
เอา เจ็ดหนึ่งมาหลายแต่หลาย
อันนี้ล่ะเพิ่นเพิ่นจิกให้นี่ล่ะเนาะ
เล่นการพนันนะครับเพราะว่าสิเป็น
หกล้านเอา
รัฐบาลหรือใต้ดินนะครับ
เอาสองตัวท้ายนะบ่
ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นเด้อท่านผู้ชม
เดี๋ยวเอาสองตัวท้ายจะใบเนาะ หาลูกละ
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
เบิ่งจะฟังเจ๊ฟัง ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกละสองตัวท้ายลอตเตอรี่มาตัวไหนมาเจ๊เบิ้งเจ๊เบิ้งเบิ้งเบิ้งสองตัวท้ายลอตเตอรี่เอาสองสี่นี่เอาเอาจะใบสองใบก็เอานี่บ่สองสี่
สองสี่โอ้กิกได้สองสี่อีก
เจ๊เดี๋ยว เจ๊เจ๊สองสี่เอาจะใบหนึ่ง
นะครับ กิกได้สองสี่อีกเด้อ
สองใบนี่ร้อยเจ๊ลง ถึงได้เป็นเรื่องร้อยโทรได้หมายได้หมดเลยโทรมาได้ทุกวันเด้อ
สองตัวท้ายนะครับสองสี่นะครับ
ตายหมดนี่ ไปจะหมดนี่นั่งลง
ไปลุก
ลาผัวก็ถือคู่แล้วบ่ได้เด้อผัวเด้อ
เมื่อนั้นเราไปลง
แต่ผู้สุดท้ายเท่านั้นละ
ได้ ร้อยก็
ผู้ที่เอาผู้เสียแดงมากเจ้า
รวยกับมื้อนี้ล่ะรวย
ครับ
บ่เบิ่งติผู้นั้นบ่เบิ่งบ่
บ่ถูกกับมื้อนี้ล่ะ
ไม่มันจะลง
เจ้าบ่เบิ่งแต่นั่งลงกันข้างบนงวดที่แล้วออกอะไร
ข้างบนงวดที่แล้วออกเลยหนึ่งเจ็ดโอ้นะครับ
เจ็ดงวดที่แล้วแม่นบ่อยู่เจ้
ครับ
ได้น้ำเขาบ่เจ้า
บ่ได้ซื้อ
ฮะ
ต้องหาคนถือหลายตัวถือตัวโลกต้องสามงวดซ้อนแล้ว
เก็บ
ผลพารวย
สามงวดซ้อนแล้ว
ครับ
เอาสิให้อันสิให้อัน
ผลพารวย
สิให้อัน ผู้ใครถือกล้องเบิ่ง
ร้อยบวกร้อยเป็นเท่าไหร่
ตัวเดียวกัน
เอานะครับ เอ่อเลขอยู่ในปีน้อยๆนั่นฮอดบ้านจังสิบอกเด้อท่านผู้ชมเลขในปีน้อยๆนะครับ
เลขอยู่นี่ใครได้เลขนางลงเลยเบิ่งดวงพร้อมได้เลขพร้อม ผัวสิได้เจ้าคนเมียสิได้เจ้าคนเบิ่งได้หมด เมียสิได้อีกบ่ก็รู้จักกันนางลงนี่
นะครับ เลข
ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
นี่งวดสิมาเจ้นี่งวดสิมาอยู่นี่ จะมีหนีน้ำเพิ่นบ่ นางลงสามนาทีค่ะเดี๋ยวหมดอ่ะ พอเอา ถือน้ำเขาจะน้อยบ่บ่หันอ่ะ
บ่ถือบ่ได้ซื้อเนาะบ่ได้ซื้อจักบาท
ปีนี้สีเสียบ่เจ้า
ปีนี้ปีนี้บ่ได้ถือจักเทื่อ
ฮะ บ่ซื้อบ่ถือแล้ว ข้างล่างงวดที่แล้วออกอะไรข้างล่างงวดที่แล้ว
ออก
ของแท้ของแท้
แปดศูนย์นะครับ
แปดศูนย์มาว่างวดที่แล้วแปดศูนย์งวดที่แล้ว
ออกแปดศูนย์เด้อ
ก็สกาวเดียวถือสามหมื่นแม่นบ่ผมบ่เสียเด้อเนี่ยคน
โอ้ยได้เป็นแสนครับ ได้เป็นแสน
ต้องรักแสนเขาว่าเครื่องล้านเดี๋ยวเจ้าตัวผมอยู่นี่ย่านทำบุญน้ำไก่น้อยหลายเลยบุโทรหาผมอยู่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกลับมาเมื่อนี่ละ
เออลากำลังเดินทางมาอยู่เลย
กำลังเดินทางมา
ธนาคารมาหาผมอยู่ ว่าถือกัน สามหมื่นผมบ่เสียหรอก
ครับ
ต้องหลายก็นั่นแม่นบ่
ครับ
ยังตามต้องหลักแสน
ต้องได้เป็นแสนนะครับ
เออนี่กล้าทำบุญน้ำไก่น้อยจังหมื่นบ่ได้หลักแสนน่ะคือว่าสี่ห้าแสนนี่เขาว่า
ครับ ครับ
เราต้องลงติ๊กต็อกด้วยแล้วแม่นบ่
ครับ
ไอ้ที่ว่าบริวารเราถือหลายอยู่เนาะ
ครับ
เอฟซีเราบ่ล่ะ สิบเจ็ดเนาะกันหน่อยตัวไหนเนาะแม่นบ่ซั่น
ครับ ไปบินนะครับบินน้อยๆเหรอครับ
เห็นแล้วเฮียอยู่ไหมมื้อนี้แม่มือเลขออกไหมเห็นแล้วไล่สดอยู่
ครับ
ว่าถือสามหมื่นบ่แม่นดอกผมว่าต้องหลายกว่านั้นคน
ครับ
คนดับนั้นซื้อสามหมื่นเป็นดอกเนาะ
คนสอน
แม่นบ่
โทษที่บาทว่ะ มีป้ายบอก
ต้องรักแสนเลยแล้วถือ ร้อยบวกร้อยเป็นเท่าไหร่
เป็นสองร้อยเด้อท่านผู้ชม
เบิ่งดวงเอาเลขเด้อเบิ่งดวงพร้อมให้เลขพร้อมให้ติดต่อมาสามงวดแล้วจะได้เขาเทียบบ่เก้
รู้บ่ถือเลข
บ่เห็นเทียบมันไกลหน่อยนะ
ผมเอาล่องไปกับไปเฮ็ดเก็บสัน เก๊กไอ้เก๊กค่าค่ายนั่นสองแปดศูนย์
แปดศูนย์พร้อม
ครับ
ทั้งล่าง
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย เพราะว่าอยู่อยู่ในคลิปผมนี่มีย้อนเก๊กค่าค่าย
ก็โทรมาบ่
ครับ
ก็โทรมาคนบ่อีกที
ก็คือมีแต่เบอร์อยู่นี่แหละครับผมเอาเบอร์อยู่นี่แหละครับ
ถือหลายกัน
ครับ แต่คือได้สองแปดศูนย์แม่เก๊กค่าค่ายแม่
ค่ายสองแปด
ก็เฮ็ดคลิปสั่นล่องล่องอยู่ในเพจอยู่
แต่ก็ถือหลายอยู่
ครับก็ถือว่าถือหลายครับยังไง
ห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่ ดึงมา
ห้าบวกห้าเป็นสิบเด้อท่านผู้ชม
ปีนี้พศเท่าไหร่
หกหก
เสียกากับพี่หมดนี่
ครับ
เดือนนี้มีกี่วัน ดึงมา
ยี่สิบแปดวันเด้อ
เดือนนี้ยี่สิบแปดวันแม่นบ่ ลุงคนบ่จับแต่เดือนนี้มีจักวัน ขายหมดบ่ละงวดว่าหัน ใช่ไหมค่ะขายหมดบ่
ขายวันแรกจ้า
เออ ขายหมดแล้ว ข้างล่างงวดที่แล้วออกอย่างลูกข้างล่างงวดที่แล้ว
แปดศูนย์เด้อโอ้แม่นแม่น
ดึงมาไกลๆ แปดศูนย์มาไหมค่ะ
แปดศูนย์
มันเจ้ามีหนีบ่นางลงให้เดี๋ยวมันหนีแล้ว โอ้ล้มแต่ยานเห็นไหม ล้มจะพัดหมไปแล้วหมดเลย
ถ่ายเลยเนาะ
เขาซื้อดอกกุหลาบให้กันวันที่เท่าไหร่
สิบสี่นะครับซื้อกุหลาบให้กันวันที่สิบสี่เด้อ
ลังช่องเฮ็ดขายหนาไก่น้อยก็มีลังช่อง ว่าผมเสียหายก็มีเอาเลข
ครับ
ผมบวกเลขเลยจะเอาไปไปเฮ็ดเลขออกไหม
อ่า
บ่ถือตัวผู้ซื้อไปเนี่ย ว่าแต่มันเลขอยู่ในนี่เนาะ
ครับ
บวกเลขสิเอาไปลงกัน ติ๊กต็อก มาเลขออกตัวนี้ไก่น้อยมาขาไปหลายตัวแต่ว่า
ครับ
โอ้ยเราบ่เข้าใจกันเนาะเอาไปลงตัวที่แล้วเสียหายผมไปบางคนก็เลย
ครับ
แม่นแล้วบ่เบิ่งของจริงแล้วท่าน ของจริงมันอยู่ในนี่เนาะ
ของจริงก็คือกระดาษแผ่นน้อยๆเด้อ
เออเออของจริงนี่คนบ่เข้ามาเบิ่งบ่จักหรอก
กระดาษแผ่นน้อยนะครับ ก็แล้วแต่ดวงนะครับเนาะดวงไผดวงมัน
แม่น
นะครับ
โอ้ยตาพาย เป็นรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนี่ก็ เพิ่นยังก็มีพลาดผิดพลาดด้วยกันบ่ล่ะ
ครับ
เขาถึงงวดด้วยตานี่สามงวดซ้อนเลยนี่
สามงวดซ้อนแล้วนะครับ
สามงวดซ้อนเลย ก็มือน้ำขาไก่น้อยมันก็
ครับ
วันปิยะมหาราชวันที่เท่าไหร่ดึงมา
วันที่ยี่สิบสามเด้อ
บางคนบ่จำวันปิยะเด้ ข้างบนงวดที่แล้วออกอะไร ดึงมา
หนึ่งเจ็ดโอ
ดึง้มาไกลๆ
นะครับ เออเก่งคักเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ ชุดหนึ่งกำลังเดินทางมาเซกาชุดหนึ่งมาจากสกลนคร
ครับโอ้จากสกลก็มี
สกลมีเซกาก็มี
ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันนี้วันที่ยี่สิบห้าเด้อ
ยี่ห้าแล้วบ่มื้อนี่ แม่นบ่ยายยี่ห้าบ่มื้อนี่ แม่นบ่ เบิ่งไปทิ้งดูกันบ่แม่นน่ะ บางคนบ่จักวันที่บ่เด้
บ่แล้วบ่ฮู้เลยเนาะ
แม่นบ่ยาย บางคนบ่จักวันที่ ได้น้ำเขาบ่ล่ะงวดว่าหั่นยาย ที่กินบ่ ซื้อบ่ล่ะ ข้างล่างงวดที่แล้วออกอะไร แปดศูนย์แม่นบ่ยาย
โอ้แปดศูนย์
ดึงมาอีก ข้างล่างงวดที่แล้วแปดศูนย์แม่นบ่ งวดที่มาอยู่นี่นางลงเขาจะได้ เบิ่งดวงให้พร้อมค่าเลขให้พร้อมมา วันที่ หนึ่งอาจจะบนนี้ก็ได้มาลองเบิ่ง
มาดูนี่มาดูนี่เร็ว
มีตังห้าร้อยบาท
มาดูนี่เร็ว
ซื้อมะม่วงไปสามร้อยตังห้าร้อยเหลือเท่าไหร่มาดูสิ
เอาเดี๋ยวสองร้อยเอาคือมาเก่งแถบบวกเลขลบเลขก็ได้บาทที่นี่
ได้หมดบวกเลขลบเลข้เก่งมานักเรียนก็
โอ ยนะครับ
สิบบวกสิบเป็นเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ยอดวิวเลยเนี่ย
สิบบวกสิบเป็นยี่สิบ
ยอดวิวได้เท่าไหร่แล้วเพราะ แสนไป
ยังบ้านได้พ่อแสนอยู่ครับ เข้ามาติดตามให้เด้อ เอฟซี
ช่อง
เด้อให้ครบแสนไวๆหน่อยเด้อ
ช่องน้อย ช่องน้อยวะ
ได้พันหนึ่ง
ครับ
ลงใน Facebook แบบว่า
ครับ
ข้างล่างงวดที่แล้วออก
เอาลงอันนี้ไหมลงอะไร ดู
อืมโอ้อะไร
ลงอันเดียว
เออ
มีคนเบิ่งพันกว่าคน แต่ว่าผู้ติดตามบ่มีดอก
เออ ครับ
ลงไปธรรมดาก็สิลงอีกรูปหนึ่ง
เบิ้งเบิ้ง
ที่ถ่ายไว้แล้วก็คงสิไปลง
ห้าสิบบวกห้าสิบเป็นเท่าไหร่
ครับ ห้าสิบบวกห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยบาท แค่นั้นเนี่ยก็จะได้เห็นครับ
ได้ทั้งบนทั้งล่างด้วย
เออแค่แล้วแค่จากคนยังที่เห็น
นั่นล่ะ
เออแค่เนี่ย
กดให้หมู่เพื่อนนี่ล่ะ
เออ เราเปิดเข้ามาแค่เนี่ย แค่เลย เอาไปแค่เลย
หลายคนนี่แหละ
เออ
ดูดูดูนับเลขเป็นกันนี้ด้วย นับเป็น
ครับขอบคุณครับ
ช่วยกันทำมาหากินซะ
ครับ
เมื่อวานวันที่เท่าไหร่เมื่อวาน
ว่าสิมาออกตัวใด
เมื่อวานวันที่เท่าไหร่
อยู่นี่งวดจะมานี่นี่
มันตอนนี้ได้เลย
จะได้นางลงจะได้ จะได้นางลง เดี๋ยวหาผู้หาให้แล้ว
ไปไปไปไหนกัน
ครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับเนาะจะได้ มีโชคมีลาภนำกันเด้อท่านผู้ชมนะครับ แชร์คลิปนี้ออกไปนะครับคนที่ได้เห็นหลายๆนะครับ คนที่ได้เห็นหลายๆที่ได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับเด้อเพราะว่าก็ใกล้มือเข้ามาแล้วนะครับ
แปดบวกแปดเป็นเท่าไหร่แปดบวกแปดมา
ใกล้มือใกล้เว้นเข้ามาแล้วครับพี่น้องบ่แชร์ให้นี่ ท่านผู้ชมทางบ้านก็สิบ่ได้โชคบ่ได้ลาภเด้อครับมื้อนี้ฝนพารวยมาตามให้แล้ว อยากให้ได้นำกันเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับ